มี ปลาบึกปลา จระเม็ด ปลาสวายเทโพนะครับ ปลาตะเพียน ปลานิลปลาในปลาสลิดนะครับ ที่ทำการเลี้ยงไว้ศึกษาไว้ดูเล่นนะครับ มีโอกาสก็เลี้ยงไว้ให้ลูกให้หลานได้ ศึกษาได้ดูได้ชม ไม่เหลือบากกว่าแรงทุกคนทำได้นะครับถ้าขยัน ขยันหารักษาดี มีเพื่อนแท้ใช้แต่พอเพียง ขยันในวันนี้จะเป็นเศรษฐีในวันหน้านะครับ ถ้าเราขี้เกียจในวันนี้ เดี๋ยวเราจะเป็นขี้ข้าในวันหน้า เราต้องขยันไว้ก่อนนะครับ รู้จักขยันทำมาหากิน ขยันทำการทำงานขยันหาเงินขยันเรียนหนังสือ นะครับ อะไรก็ตามที่ ทำให้เรามีอยู่มีกินอย่างสุจริต นะครับ ก็ทำได้เลย ไม่ต้องรอคำสั่งใครนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ ครอบครัวก็ทำได้เล็กน้อย ย่อมย่อมครับ ทำในสิ่งที่เห็นว่าเหมาะสมกับ ตัวเองเหมาะสมกับครอบครัวเหมาะสมกับ ฐานะตัวเองนะครับพอที่จะทำได้ ดีกว่าไม่ทำนะครับ ลงมือทำในวันนี้ดีกว่าไม่ทำ เราอยากได้เราอยากกินอะไรให้ทำ เราอยากปลูกอะไรให้รีบปลูกนะครับ มีแรงมีกำลังอยู่ให้รีบทำนะครับรีบลงมือทำ อย่าไปรอคำสั่งใคร อย่าให้รอแต่คำสั่งตัวเองว่าเราจะจำเป็นจะต้องทำนะเพื่อมีอยู่มีกินเพื่อไม่ทุกข์เดือดร้อน เพื่อไม่ลำบากในภายหลังนะครับ เราก็ทำไว้ดีกว่าไม่ทำ อยากปลูกพืชอะไรอยากกินอะไรก็ทำไป ช่วยกันทำในครอบครัว นะครับสามัคคีกัน สมัครสมานสามัคคีกัน เราอยากกินเราอยากค้าอยากขายอะไรก็ทำให้เหลือ อยู่เหลือกินแล้วก็ขาย เหลือกินเหลือขายก็ทำบุญบ้างนะครับ เก็บหอมรอมริบ จากการทำในวันนี้นะครับ เก็บประสบการณ์สร้างประสบการณ์ไป ศึกษาและอบรม ไปดูเขา เมื่อเราทำเป็นให้ไปดูเขาสังเกตเขา นี่เราก็ทำเป็นนะครับ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว ทุกคนทำได้อยู่แล้วไม่ยาก นอกเสียจากว่าเราไม่ทำ ไม่ลงมือทำแล้วก็ไม่ได้กิน ถึงอด เราจะกินอะไรเราต้องทำ เราจะกินปลาก็เลี้ยงปลา เราจะกินพืชกินผักเราก็ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกไปเรื่อย ทำไปเรื่อย สักวันก็จะสำเร็จเอง นอกจากว่าเราไม่ยอมทำไม่ยอมลงมือทำก็ไม่ได้กิน ดูปลาแล้วก็พาเพลินนะครับ เพลิดเพลิน ดูเขากินอย่างอร่อย ก็เพลิดเพลินดี แล้วก็มีความภูมิใจว่าเราทำได้เราเลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงไม่อยากกินก็ให้ลูกให้หลานกิน ขายได้ดูได้ชม ความสำเร็จ ไว้พูดกับมัน ไม่มีใครพูดด้วยก็พูดกับปลาพูดกับสัตว์ พูดกับต้นไม้นะครับ ก็มีความสุขดี ความสุขไม่ต้องไปหาไกลนะครับอยู่ ในตัวเราเองอยู่ใกล้ตัวเราสิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องไปหาใคร ไม่ต้องไปง้อใครนะครับ แล้วก็ไม่ต้องให้ใครมารักเรา ธรรมชาติรักเราอยู่แล้ว อยู่ใกล้ตัวเราเราปลูกต้นไม้ต้นไม้ก็รักเราให้ร่มเงาให้ ความเขียวขจีให้ความอุดมสมบูรณ์ให้อยู่ให้กิน ให้อาหารแก่เรา ครับสัตว์น้ำก็เหมือนกันนะครับเราให้อาหารมันมันก็ให้เราได้ชม ได้ดูได้ชมอยากกินก็ แล้วแต่เราจะพิจารณาเอง ไม่ยากนะครับ ขอให้ทำ รีบลงมือทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้นะครับคิดได้รีบทำเลย ไม่ต้องไปผัดวันประกันพรุ่งนะครับ เป็นพื้นที่สระ นะครับเป็นพื้นที่สระ ในการเลี้ยงปลา นะครับ พื้นที่ก็ นะโดยรอบก็สิ่งแวดล้อมสะอาดสะอ้านดีนะครับปราศจากมลพิษ นะครับเป็นสระ หมอดินนะครับที่มาขุดให้ แล้วก็ปลูกต้นหมากต้นไม้ต้นพืชต้นยางนา ต้นแดงต้นประดู่รอบๆนะครับ ก็เพิ่งปลูกเมื่อไม่กี่ปีค่อยๆเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆเดินทีละก้าวกินข้าวก็ทีละคำ ดังในหลวงท่านตรัสไว้นะครับไม่ต้องไปรีบร้อน ค่อยทำไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง ปลูกต้นไม้วันละต้นสองต้นก็ยังดีกว่าไม่ปลูกนะครับ นะปลูกต้นไม้ไว้ให้ร่มเงาให้ความเขียวขจี จะได้ไม่แห้งแล้ง ดูปลากินอย่างสนุกสนานเลยนะครับ กินอาหารอย่างมีความสุข